สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะอ่าวันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันนะคะ สำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าของของงวดวันที่หกน้องหวึ่งก็หลุดไปเนาะ อ่าหลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋าให้ให้วิ่งรูดที่ห้าที่ห้าเนาะห้าไม่มาซักตัวสี่ก็ไม่มานะคะ พี่น้องจ๋าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อ่ามาตามต่อกันของวันที่เก้าเนาะก่อนไปรับชมก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะพี่น้องจ๋าคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันนะคะ อ่าเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะพี่น้องจ๋า อ่าสำหรับแนวทาง อ่าของวันที่เก้านะคะพี่น้องจ๋า ก็จะให้เด่นที่เก้ากับ หนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าเด่นที่เก้ากับหนึ่งวิ่งรูดที่เก้านะคะหรือใครชื่นชอบหนึ่งก็สามารถวิ่งรูดได้นะคะ อ่าเก้าก็จะมีเก้าศูนย์ เก้า เอาสิไปเอาเก้าอัน เก้าสองแล้วพี่น้องจ๋า เก้าหนึ่งก่อนเนาะพี่น้องจ๋า โอ้ยเนาะ อ่า เก้าหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าสีอาจจะไม่เข้มเนาะพอมองเห็นไหมคะเห็นเนาะ อ่า เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้านะคะพี่น้องจ๋าอ่าสำหรับสูตรเม็ดเดียวเนาะเดี๋ยวมาดูตัวที่น้องหวึงชอบนะคะพี่น้องจ๋าเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันเนาะ อ่าสำหรับตัวที่น้องหวึงชอบนะคะก็คือ เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าเจ็ด อ่า แล้วก็เก้าเก้านะคะพี่น้องจ๋า เก้าสาม นะคะ อ่าส่วนตัวน้องหวึงชอบนะคะ พี่น้องจ๋าอ่าสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋าชื่นชอบตัวไหนก็จดได้แคปได้นะคะ หรือจะรูดเก้ารูดหนึ่งก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋า ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องหมึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบเนาะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่น้องหวึงลงให้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะ มีโชคมีลาภนะคะ พี่น้องจ๋าเงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ